วันนี้ขับรถจากวัฒนานครมุ่งหน้าไปทางคลองหาด มาตามถนนบ้านท่าเกวียน ผมมาเจอร้านนี้ครับ ต้าลี่คาเฟ่เข้ามาด้านในนะครับ ร้านเขาตกแต่งอย่างสวยสดงดงาม มีมุมให้นั่งหลายมุมด้วย แล้วก็มีมุมให้เราถ่ายรูปกันหลายมุม เข้ามาก็ action ถ่ายรูปกันสักหน่อย ส่วนที่นี่ครับเขามีขนมเค้กที่ทำใหม่สดทุกวัน พร้อมด้วยกับอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่มีให้เลือกหาเลือกสรรกันอย่างเยอะแยะเลยทีเดียว อาหารก็เป็นอาหารประเภท จะเป็นสเต็กสปาเกตตี้หรือจะเป็นในส่วนของอาหารที่คุณชื่นชอบก็มีด้วยความหลากหลาย เขาแนะนำครับต้องสั่งกันดูก็จะเป็นในส่วนของเมี่ยงปลาทอด แล้วก็นี่ครับเป็นอาหารชนิดใหม่เขาบอกว่าลองดูนี่คือแกงคั่วกุ้งสด แล้วก็พร้อมด้วยกับแกงสายบัวใส่ปลาทูปลาทูเนี่ยให้ตัวใหญ่ ๆ มาอย่างนี้เลยครับ แล้วก็หอมกะทิแล้วก็เครื่องเทศ ผมว่ากินกับข้าวสวยกำลังพอดี ส่วนแกงคั่วกุ้งสดเนี่ยเขาบอกกินกับเส้นหมี่อย่างนี้ ร้อนๆนะครับ ผมว่ากำลังถูกใจเลยทีเดียวกับรสชาติที่ลงตัวกันแบบไทยๆ ลองดูครับมาก็แวะกันได้ ที่นี่เขาจะเปิดกันทุกวันยกเว้นวันพุธจะหยุด ร้านจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงครึ่ง แล้วก็ส่วนขนมเค้กนะครับก็จะไม่หวานมากก็ลองมาสั่งกันดู นี่คือต้าลี่คาเฟ่มีโอกาสแวะมาครับ